ทางเลือกใหม่ของ BYD สำหรับใครที่ไม่สนิทใจกับรถ อี วี นะคะ ตอนนี้ BYD เปิดให้จองตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุดของค่ายแล้วค่ะ อย่าง bydsealu นะคะ ที่มาในขุมพลัง พี เอช อี วี Plug-in Hybrid รุ่นแรกของทางค่าย ว่าแต่รุ่นนี้มันน่าใช้ยังไง เดี๋ยวใหม่มาสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่า BYD เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศจีนที่มีจุดเด่นในเรื่องของรถขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยณตอนนี้เนี่ยเขาได้วางจำหน่ายรถในค่ายทั้งหมด สาม รุ่นนะคะ ได้แก่ Atto สาม ค่ะ Dolphin แล้วก็ Seal โดยทั้ง สาม รุ่นเนี่ยเป็น อี วี ขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆใหม่แอบแปลกใจนะคะที่ Seal U คันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นไฟฟ้าล้วนแบบเพื่อนร่วมค่าย แต่ว่าเป็น พี เอช อี วี แทนค่ะ ใหม่มองว่า BYD ค่อนข้างฉลาดอยู่ไม่น้อยเลยนะในการทำการตลาดในประเทศไทย พวกเขาเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วว่ารถ อี วี ของตัวเองเนี่ยพอถึงจุดอิ่มตัวยอดขายก็คงไม่ได้เปรี้ยงป้าง ถล่มทลายไปได้ตลอด เขาเลยเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้า เหมือนกับเป็นการขยายกลุ่มลูกค้าไปในตัวเลยค่ะ ขนาดมิติตัวถังของคันนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เมื่อดูจากขนาดตัวถังแล้วนะ จะจัดว่าอยู่ใน segment เดียวกับเจ้า Honda ซี อาร์ วี Haval เอส ซิกซ์ แล้วก็ Tesla Model Y ค่ะ ส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนเนี่ย คันนี้เป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลังรวมสูงสุดทั้งระบบอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด แรงม้าเลยนะคะ พ่วงด้วยแบตเตอรี่ความจุ สิบแปดจุดสาม กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จไฟฟ้าด้วยกระแสสลับ เอ ซี แล้วก็ไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี ค่ะ ระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าสูงสุดนะคะ ได้อยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนเรื่องของงานดีไซน์นะคะ มันคือการจับเจ้า BYD Seal มา redesign ค่ะ จากรถซีดานให้เป็นรถ เอส ยู วี นั่นเอง Seal ดีไซน์ยังไงนะคะ Seal อยู่หน้าตาออกมาแบบนั้นเลยค่ะ หน้าตาคือถอดแบบเหมือนกันเดะเลย ในส่วนของไฟท้ายเนี่ยมีการปรับดีไซน์ให้ใหญ่มากขึ้น รองรับกับตัวถังที่ใหญ่มากขึ้นเท่านั้นเองใหม่มองว่า BYD Seal คันนี้ถือว่าน่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบรถแบรนด์นี้อยู่แล้ว แต่ยังไม่กล้าใช้ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เขาก็มีทางเลือก Plug-in Hybrid มาให้แล้ว แถมสเปคก็ทำออกมาได้ดี ทั้งขนาดตัวถังงานดีไซน์ สเปคเครื่องยนต์ ที่เหลือก็คือราคาจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการเท่านั้นค่ะ ว่าจะน่าสนใจขนาดไหน แต่ใหม่เชื่อค่ะ ว่าตอนนี้แบรนด์ BYD ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีไม่น้อยสำหรับผู้บริโภค ใครชอบหรือว่าใครรอเจ้าคันนี้อยู่ อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่าง พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ